ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง บ่าวซนก็พาพี่น้องมาเก็บผักหวานนะครับ นี่นะครับ อาหารอันสุดยอดนะครับ ผักหวานป่านะครับ ครับ สุดยอดนะครับ อาหารสุดยอด นี่คือผักหวานสุดยอดนะครับ อาหารสุดยอดเลยนะครับ สำหรับผักหวานนะครับ นี่นะครับ งามๆ สวยๆ นะครับ พี่น้องนะครับ มันแล้งนะครับ พี่น้อง ก็เลยบ่ปานใดนะครับ เรื่องความสวย ถ้าหากฝนตกจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาตามมานะครับ ว่าจะได้หลายเท่าใดนะครับ บัดจบงานนะครับ พี่น้อง มา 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 อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆ นะครับ นี่ผักหวานดกๆ นะครับ ที่ใบตายนะครับ เพราะว่าไฟป่านะครับ พี่น้อง ไฟป่านะครับ นี่นะครับ คือยอดผักหวานนะครับ สวยๆ งามๆ เลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวจะเก็บนะครับ ดกงามนะครับ นี่นะครับ นะครับพี่น้อง โอ้ย มดแดง มดแดงนำนะครับ ทั้งมดแดง มดแดงก็ชอบนะครับ สำหรับผักหวาน ต้นผักหวานนะครับ มดแดงก็ชอบทำรังนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง ยอดงามๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ยอดสวยๆ เสียดายนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกนะครับ ถ้าหากฝนตก มานะครับพี่น้องตามมา เลาะดงพงป่านะครับพี่น้อง เก็บผักหวาน โอ้เมื่อยนะครับ แดดก็ร้อน โอ้พี่น้องนี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ ดกขนาดนะครับต้นนี้นะครับ นี่ โอ้โห ดกดกดกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ ยอดผักหวานอ่อนๆเลยนี่นะครับ งามๆนะครับ นี่นะครับ ดูดูดูนะครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มต้นเลย สวยๆนะครับ มันๆนะครับพี่น้องมันๆ โอ้ยเมื่อยนะครับ มาถึงก็เมื่อย เมื่อยนะครับพี่น้อง ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผักหวานนะครับ เดี๋ยวจะเก็บผักหวานต้นนี้นะครับ พักสะก่อนนะครับ เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้ง กินน้ำสะก่อนนะครับ เดี๋ยวจบงานนะครับมาดูนะครับผักหวาน จะได้เยอะบ่นะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอ้ย ยอดงามๆเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือยอดผักหวานนะครับ อาหารอันสุดยอดนะครับ ยอดสวยๆงามๆ โอ้ เหนื่อยนะครับพี่น้อง ถ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหาวิธี หาวิธี หาวิธี เฮ็ดจั่งใดจึงสิบ่เหนื่อย โอ้ เหนื่อยนะครับพี่น้อง โอ้ย แขนลอยนะครับ ลอยเลยแบบนี้นะครับ โอ้ กว่าจะหมดนะครับพี่น้อง เล่นเอาหมดแฮงเลย โอ้ เหนื่อยนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับ นี่นะครับ สวยๆ งามๆ นะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง คือผลงานนะครับ ผลงานนะครับ นี่กะหมานๆ นะครับ สำหรับผักหวานนะครับ ดอกสวยสวยงามๆ เลยนะครับ อาหารอันสุดยอดนะครับ นี่นะครับ ผักหวานป่าของแท้นะครับ จากธรรมชาตินะครับ อาหารสุดยอดจากธรรมชาตินะครับ พี่น้อง ที่ by chon เก็บในมื้อนี้นะครับ เป็นหยังคือต้องใส่ถุงพลาสติกนะครับ เพราะว่าถุงพลาสติกจะเกิดความชื้นนะครับ ผักหวานจะไม่เหี่ยวเฉานะครับ จะสด ผักหวานจะสดนะครับ ถ้าเราเก็บแล้วเราใส่ถุงพลาสติกนะครับ จะไม่เหี่ยวเฉานะครับ จะยังคงความสด เพราะว่าถุงพลาสติกจะเกิดความชื้นนะครับ ผักหวานก็เลยบ่เฉานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับคลิปเก็บผักหวานนะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ